สาวกอารยธรรม Sony มีเฮ กิจการมือถือ Sony Xperia ทำกำไรครั้งแรกในรอบ สี่ ปี สวนกระแสโควิด สิบเก้า ทำยอดขายได้ดีมากขึ้น Nubia Z สามสิบ เผยดีไซน์ชัดเจน มาพร้อมกับหน้าจอ สอง จอ ผสานกับกล้องใต้หน้าจอ บวกกับเซ็นเซอร์ ทรี ดี ToF และการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เปิดตัว Realme Watch สอง มาพร้อมกับการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็วัดออกซิเจนในเลือด มีมาตรฐาน ไอ พี หกแปด โหมดออกกำลังกาย เก้าสิบ แบบ การใช้งานสูงสุดถึง สิบสอง วัน สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ
目の前に、えっと、実際の音楽のステージとか映画のシーン。
แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารในแวดวง ไอ ที ที่เรามาอัปเดตแบบนี้ ฝากเพื่อนกดถูกใจ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ ใครที่กำลังติดตามข่าวสารในแวดวงสมาร์ทโฟน ทราบกันดีว่าในช่วงระยะที่ผ่านมา Sony มีอาการไม่ค่อยดีนักนะครับ ในเรื่องของยอดขายขาดทุนมาตลอดต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ทำให้หลายๆคนเนี่ยหวั่นใจว่า Sony จะโบกมือลาจากวงการโทรศัพท์มือถือเหมือนกับ แอล จี หรือเปล่าแต่ล่าสุดเหมือนว่าชาวอารยธรรมก็เริ่มที่จะมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เมื่อกิจการโทรศัพท์มือถือของ Sony กลับมาทำกำไรได้สำเร็จแล้ว Sony ได้มีการเปิดเผยตัวเลขนะครับ ผลประกอบการประจำปีในปี สองพันยี่สิบ สิ้นสุดตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยส่วนกิจการเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งมีแผนกโทรศัพท์มือถืออย่าง Sony Xperia ร่วมอยู่ด้วย สามารถทำรายได้จากการดำเนินงาน Operating Income ได้สูงถึง ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด พันล้านเยน หรือประมาณ เจ็ดจุดเก้าสาม พันล้านบาทนับเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปีนะครับ ที่ตัวเลขนั้นไม่ติดลบ ทั้งนี้กำไรที่เพิ่มขึ้นมาไม่ได้มาจากยอดขายของสมาร์ทโฟน Xperia แต่อย่างใดนะครับ แต่กลับกัน Sony มียอดขายสมาร์ทโฟน Xperia ได้น้อยกว่าเดิม โดยขายมือถือเนี่ยได้เพียงแค่ สองจุดเก้า ล้านเครื่องเท่านั้น ในขณะที่ปี สองพันสิบเก้า ทำยอดขายได้ สามจุดสอง ล้านเครื่อง แต่ผลกำไรนี้มาจากการลดต้นทุนในขั้นตอนการผลิต และการเกิดขึ้นของราคาสมาร์ทโฟนนะครับ Xperia ที่มีการปรับสูงขึ้น ทำให้ Sony นั้นทำกำไรได้มากขึ้น แม้ยอดขายจะน้อยลงก็ตาม การทำกำไรในครั้งนี้นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับแบรนด์ของผลิตภัณฑ์ Sony นะครับ เพราะไม่เพียงแค่จะเป็นการทำกำไรในครั้งแรกในรอบ สี่ ปีเท่านั้น แต่ยังเป็นการเพิ่มกำไรในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ซึ่งสวนทางกับยอดขายของหลายๆแบรนด์ที่มีการลดลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ขนาดเศรษฐกิจไม่ดี โซนี่ก็ยังทำกำไรได้อะไรประมาณนั้น ถือว่าเป็นทิศทางเริ่มต้นที่ดีนะครับ หวังว่า โซนี่คงจะมีงบแล้วก็มาผลิตโทรศัพท์มือถือให้เราได้ใช้กันอีกนะครับ ในเวอร์ชั่นต่างๆเลยทีเดียว มาต่อที่ข่าวต่อมาครับ เรียกได้ว่าข่าวข่าวของโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ของทาง Nubia ในรุ่นของ แซด สามสิบ มีออกมาหลายวันเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยถึงดีไซน์ของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้แบบชัดมากขึ้นให้เราได้เห็นกันด้วย รวมถึงข้อมูลบางส่วนนะครับ ภาพ render ตัวใหม่ของ Nubia แซด สามสิบ ที่ถูกเปิดเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ทำให้เราได้เห็นถึงภาพตัวเครื่องนะครับที่มาพร้อมกับสีส้มสดใสด้านหลังนะ แล้วก็มีสีเทาอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับ อีกทั้งยังเห็นได้ชัดว่า Nubia แซด สามสิบ นั้นจะมาพร้อมกับกล้องจำนวน สี่ ตัวประกอบไปด้วยเลนส์หลักที่ไม่ทราบรายละเอียดนะครับ แล้วก็กล้องต่อมาน่าจะเป็น Ultra Wide แล้วก็ Telephoto รวมถึงเลนส์ Periscope ครับ โดยมีพลังไฮบริดซูมถึง หนึ่งร้อย เท่า นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า Nubia แซด สามสิบ จะมี สอง หน้าจอนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้แหละ เหมือนกับตัว แซด ยี่สิบ โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับ ที่มาพร้อมกับกล้องซ่อนใต้หน้าจอที่เรียกว่า In Display Camera ที่มีเซ็นเซอร์ ที ดี ToF รองรับการสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกด้วยนะครับ Nubia แซด สามสิบ ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานจาก สามซี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะมาพร้อมกับระบบการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ต้องการทราบสเปคเพิ่มเติมเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ไว้ถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้ จะทยอยอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนๆ Nubia มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ เปิดตัว Realme Watch สอง ในประเทศมาเลเซียครับ ตัวนี้มาพร้อมกับดีไซน์หน้าปัดทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกับตัว Realme Watch รุ่นแรก แต่ได้มีการอัปเกรดในหลายๆส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโหมดการออกกำลังกายที่มีมากขึ้นถึง เก้าสิบ แบบ แบตเตอรี่ที่อึดมากยิ่งขึ้น ส่วนความสามารถอื่นๆนั้นยังคงทำได้ทั้งมาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด มาพร้อมกับฟังก์ชันวัดค่าออกซิเจนในเลือด เอส พี โอ สอง อีกทั้งยังมีฟังก์ชันต่างๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะครับ ให้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี หนึ่งจุดสี่ นิ้วความละเอียดนะครับ สามร้อยยี่สิบคูณสามร้อยยี่สิบ ความสว่างได้สูงสุดถึง หกร้อย นิต มีปุ่มให้กดเพียงปุ่มเดียวอยู่ที่ทางขอบของตัวเครื่องด้านขวา โดยหน้าปัดของตัว Realme Watch สอง สามารถสลับปรับเปลี่ยนไปได้มากกว่าถึง หนึ่งร้อย แบบเลยทีเดียวครับ ตัวนาฬิกามีน้ำหนักเบาเพียงแค่ สามสิบแปด กรัม โดยมาตรฐานของเขาค่อนข้างเยอะในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ในการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ เอ ไอ โอ ที ของตัว Realme ได้ด้วย มีโหมดการออกกำลังกาย เก้าสิบ แบบนะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆ ที่ค่อนข้างครบถ้วน ประสานการทำงานได้ดีนะ ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาถึง สามร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์ซึ่งมากกว่าตัวเก่าที่มีเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ทำให้ใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องถึง สิบสอง วันนะครับ ต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง Realme Watch สอง เสนอราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า ริงกิตนะครับ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซึ่งตอนนี้ก็มีข้อมูลไม่มากเท่าไหร่นักว่าจะขายในประเทศไทยหรือเปล่า ถือว่าดีนะ เป็นนาฬิกาที่วัดค่าออกซิเจนในเลือดได้ด้วย สำหรับใครที่รู้สึกว่า เออ ช่วงนี้โควิดระบาด ถ้ามีอุปกรณ์ตัวนี้เข้ามาช่วยก็จะเป็นการใช้ตรวจค่าต่างๆ ในแต่ละวันของเราได้ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของตัวเราเองด้วยนะครับและราคาของเขาก็เปิดมาไม่แรงแค่พันต้นๆเท่านั้น ถือว่าเป็นนาฬิกาตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ส่วนตัวก็อยากให้เอาเข้ามาขายที่ไทยเหมือนกันนะครับ เพราะมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ช่องเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย